ทำบุญกับ e-Donation ไม่ต้องขอบัตรอนุโมทนา ไม่ต้องขอใบเสร็จบริจาค หรือหลักฐานใดๆในการบริจาค ก็ยังสามารถลดหย่อนภาษีได้ และยังสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้สองเท่าค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถบริจาคได้ที่ ศาสนสถาน สถานศึกษา โรงพยาบาล และองค์กรสาธารณกุศลค่ะ เราไปดูเคสตัวอย่างในการบริจาคกับ e-Donation กันค่ะ
สวัสดีตั๊ก
สวัสดีจ้ะพี่
พรุ่งนี้ว่างไหมพี่จะชวนไปทำบุญพอดีพี่ไปเจอเว็บไซต์ของกรมสรรพากรมาเขามีสถานที่รับบริจาคเงินสดผ่านระบบ e-Donation ซึ่งเราบริจาคแล้วสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่าเลยนะ ตอนนี้พี่กำลังค้นหาข้อมูลบนเว็บไซต์กรมสรรพากรเพื่อหาสถานที่บริจาคผ่านระบบ e-Donation เพื่อสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่า ถ้ายังไงพี่หาสถานที่ได้แล้วพี่จะส่ง location ไปให้ตั๊กนะ
ได้ค่ะพี่
ขอโทษนะคะที่นี่ใช่ที่รับบริจาคเป็นเงินสดผ่านระบบ
ค่ะ
e-Donation ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขอบัตรประชาชนแล้วก็ยอดเงินบริจาคค่ะ
ค่ะสักครู่นะคะ นี่ค่ะ
ลงข้อมูลในระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถตรวจสอบข้อมูลผ่านระบบ e-Donation ได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เห็นเว็บไซต์ของกสิกร มีเปิดรับบริจาคผ่าน e-Donation โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะ นี่ไงเปิดรับบริจาคของ KBank กสิกร
อ๋อ อุ๊ยแต่ฉันไม่มีแอปธนาคารนี้อ่ะเอ้ยแต่ตั๊กมีนี่พี่รบกวนหน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่จ่ายเงินสดให้
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราสแกนให้นะ
โอเคจ้า
เราสามารถตรวจสอบข้อมูลการบริจาคได้ที่เว็บไซต์กรมสรรพากร และเลือกตรวจสอบเงินบริจาค และไปที่ตรวจสอบข้อมูลการบริจาคของตนเอง จากนั้นระบบให้ทำการกรอกข้อมูลผู้ใช้งานและรหัสผ่าน จากนั้นระบบจะปรากฏรายละเอียดการบริจาคเงิน ให้เราเลือกปีภาษีที่เราบริจาค ระบบจะปรากฏรายละเอียดการบริจาคของเรา เช่น วันเดือนปี หน่วยที่รับ จำนวนเงิน และช่องทางการบริจาคของเรา ว่าเราบริจาคแบบเงินสด หรือบริจาคแบบสแกน คิว อาร์ Code ทั้งนี้ยังสามารถตรวจสอบการบริจาคได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คนรุ่นใหม่ใส่ใจภาษีอากร